สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ทุกคนสูตรพอกหน้าสูตรนี้ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่มีผิวที่เสื่อมโทรมผิว ผิวเหนื่อยผิวล้านะคะ ผิวไม่มีความเปล่งปลั่งนะคะ ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ทุกคนผิวแห้งกร้านนะคะ เป็นริ้วเป็นรอยนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกคือข้าวโอ๊ตนะคะ ทุกคน ส่วนตัวซื้อแบบที่เขาบดมาแล้วแบบนี้นะคะ ใครที่ซื้อแบบที่เขายังไม่บดก็เอาไปบดให้เขาละเอียดแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่บาดผิวนะคะ ทุกคนในส่วนของข้าวโอ๊ตก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวรักษาสิวช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเรานะคะ เราจะใช้ข้าวโอ๊ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมเปรี้ยว หรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ทุกคนในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ ทุกคนพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าแบบนี้ถ้าข้าวเหลวเราก็สามารถเติมข้าวโอ๊ตลงไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้ข้นกว่านี้นะคะ ทุกคนไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็ล้างช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำใช้ครั้งต่อครั้งพอนะคะ ทุกคน ใครอยากมีผิวที่ขาวที่สดใสนะคะ ห่างไกลริ้วรอยนะคะ ดื่มคอลลาเจนตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะ นาร่านะคะบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะก็เป็นคอลลาเจนบำรุงผิวทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยต้านริ้วรอย ช่วยลดริ้วรอยนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกที่เราปวดข้อปวดเข่าต่างๆนะคะบำรุงกระดูกที่เสื่อมโทรมนะคะ ทุกคนบำรุงเล็บให้แข็งแรงให้ยาวเร็วไม่ให้เล็บเปราะบางนะคะ ไม่ให้ผมผมที่หลุดร่วง จะทำให้ผมของเราไม่หลุดร่วงนะคะ ผมที่เคยงอกเกิดมาก็จะเป็นผมสีดำนะคะ ไม่เกิดมาเป็นสีงอกเหมือนเดิมนะคะนี่คือส่วนตัวคือประสบการณ์จริงนะคะ ใช้จริงดื่มจริงนะคะ หัวที่เคยถอนแล้วก็เป็นผมงอก แล้วตอนนี้เกิดมาไม่มีผมงอกแล้วนะคะ มีแต่ผมดำนะคะ ไม่ได้ย้อมไม่ได้กูไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคน ใครอยากได้ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วโลกเลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ